เจริญธรรมครับ ผม ไพโรจน์ อัครศรีวรหรือไพรลั่น พันธุ์โลกอุดรนะครับ ตอนนี้อยู่ที่บ้านราชเมืองเรือนะฮะหรือพุทธสถาน ราชธานีอโศก นะฮะมางานมหาปรณาครั้งที่ สี่สิบเอ็ด นะครับ มาพบปรับกับพี่น้องกับฟังเทศน์ฟังธรรมตักบาตรทำบุญร่วมประชุม เป็นกิจกรรมกลุ่มของชาวอโศกคือความคิดเช่นนั้นจะจะเป็นโลกส่วนตัวนะฮะเราเราเป็นสัตว์สังคมเนี่ยเราจะต้องอยู่รวมกันเป็นหมู่ จะต้องมีการเกื้อกูลกัน อนุเคราะห์กันช่วยเหลือกันตามสมควร อย่างของผมก็จะมีผมเป็นนักธรรมชาติบำบัดผมก็จะมีปฏิบัติใช้แนวอาหารเป็นยา รักษาชีวิตเป็นยาอายุวัฒนะ นะฮะก็จะมีอาหารดีๆที่จะมานำเสนอกลุ่มเช่นข้าวหกสีถั่วหกสีถั่วยืนต้นอาหารแก้ปวดขาเช่นกินงาอาหารแก้ปวดเมื่อยเช่นมะพร้าวนะฮะอาหารแก้ปวดลดไข้ง่ายๆกับเม็ดมะนาวนะฮะซึ่งซึ่งเราจะมีความธรรมชาติที่หลากหลายที่ที่จะช่วยให้พี่น้องเราอายุยืน และอยู่กับพ่อครูอยู่เป็นกำลังใจให้พ่อครูแล้วก็ช่วยงานศาสนาได้นานๆ นะฮะอันอันนี้เป็นความระลึกถึงกันเป็นความเกื้อกูลกันซึ่งมันเป็นความอะไรเป็นความประเสริฐของความเป็นมนุษย์มนุษย์แปลว่าผู้มีใจสูงนะใจสูงก็ต้องกว้างเกื้อช่วยเหลือสรรพสิ่งช่วยเหลือสรรพสัตว์ช่วยฟื้นฟูธรรมชาติดินน้ำลมไฟนะครับประมาณนี้นะฮะ